ทางละแยกวง
เอายาจะมามากินที่บ่
อย่ามาถ่ายกันเด้อบัดนี้เด้อ อย่ามาถ่ายกันเด้อ
โอ้ปุ๊บ่
ถ่ายไผถ่ายมันเด้อบัดนี้เด้อ
เสียบปลั๊ก
โอ้ย
เสียบปลั๊กเสียบปลั๊ก
เอา อันนี้หมูเนาะ
เอาปลั๊กกระเสียบแล้วก็ผูกคอร์ดไว้นะ
หมูตัวนี้
วางไฟพ่อ
เอาแล้วแม่ของป้าดาเนี่ย เออเออเออ
เฮ้ยหมูหรือเนื้อ หมูหรือเนื้อล่ะ
สวัสดีเอฟ
นี่หมูอันนี้เนื้อบ่ยะ
ซี ทุกท่านนะคะวันนี้ป้าแตนเลี้ยงก๋วยเตี๋ยว
ฮะ
คนภูไทยเขาเรียกอะไรนะก๋วยเตี๋ยว
เนื้อบ่มืด
ก๋วยเตี๋ยว
ไม่ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว เออ
มืดเอาเนื้อเปื่อยของมืดเอา
อะไรเกี่ยวอะไร
อ่า
ก๋วยเตี๋ยว
นะ
มากินก๋วยเตี๋ยวอะแม่
ก๋วยเตี๋ยว
เนื้อเปื่อย
ก๋วยเตี๋ยวนะเปิดมืด มาสั่งสุกี้มันไม่ได้
เอามาลุงเสือ
มันแต่อันนี้เขาก็ยังบ่มี
อ่ามาเด้อกินข้าวกินข้าว
เข้าเมิด
มีแต่ก๋วยเตี๋ยว
บ่ายสองจะครึ่งแล้ว
ครึ่งแล้ว
มื้อเที่ยงของทีมช่างนะคะ นะพอดี
ยำปลา สวยเลย
ภาษายาชินะน้องปุ๊นะก็ไปซื้อมา
เชื่อมต่อ
นะ
เพิ่มผ่าสีมาก
ป้าแตนเลี้ยงนะคะ จากเอสเอ็นกินอะไรคะเอสเอ็นกินข้าวแล้วแต่ว่านี่ น้ำเย็นเย็นชื่นใจหนึ่งแก้ว ขอบคุณป้าแตนนะคะ
มันแซ่บแห้งกับก๋วยเตี๋ยว
เราต้องทำ
อันนี้จักร้อยจ้ะ
สี่ร้อยสี่ร้อย
สี่ร้อย
ทั้งหมดแค่โทรสี่ร้อยถึงเลย
แปดถึงสี่ร้อย สี่สิบ
สี่สิบ แค่โทรสี่สี่ร้อย
ก๋วยเตี๋ยวก็คือต่างคนต่างเทใส่ถ้วยตัวเองเลยนะคะ
อ้าวเป็น หน้าวัด
แม่น
หน้าวัดแข่งมานะยังคิดเลยเนาะ
จ้ะ อ่าใครมากินก็มาเทใส่ถ้วยตัวเองเลยเด้อ จ้ะถ้าเทไปเดี๋ยวแมงมันจะเข้านะฮะ
ปลาดามาเยอะเยอะๆอยากได้น้ำลายก็ได้
อืม จ้ะ
อืมเราสั่งน้ำลายแบบนี้เรียกนะ
เออนี่เหลือ ใครสิไปใส่เบิด
ตลาดก็ไม่ได้ซื้อมา
เออ เอาสวยงามนะ
ตั้งซื้อมาตั้งทางนี้ บอกตั้งทางคนบอก
เราใจเสื้อลามันกับผมสาดเนาะ
แล้วว่าสิปล่อยคือจะ
ผมสาดแบบ
อันนั้นมันเฮ็ด
เย็นดี
อันนั้นมันเฮ็ด
เสื้อหนังแล้วก็ดีมันยาวเลย
นั่นเฮ็ดพอให้เข้าห้องน้ำได้ซื่อๆมันก็บ่ได้ปล่อยมันก็บ่ได้ไปเฮ็ดอีกเทื่อเนาะ
แต่หนังแล้วก็สีมันยืดมันยาวมันทำบ่ใครสาดเอาเลย
มันก็บ่มีงบอันนี้หัวหน้าเอ้ยมีงบเฮ็ดอยู่ซั่นน่ะ
หลังคาก็ต่อเติมไปหา
แม่นก็ต่อกันสาดแล้วก็ใส่โซล่า
สองเมตร สองเมตร ครับยาดีแล้วก็มานั่งกินเขาเลยนะ กินกาแฟ
ยายน้ำไปเรื่อย
เราก็ขี่ได้ตอนนี้ก็ได้
โอ้ยขี่กับสังแบบแห้ง
นั่นละมันบ่โดดมันบ่โดดมันบ่โดดมันคือกบดอก
ๆมามามาได้เวลาแล้ว อย่าตุ้มหูอีกได้
<laughs>
เจ้านะมันตุ้มหูเด้
ป้าดาอย่าใส่คลิปตุ้มหูอีกนะ
นี่คือถ่ายหลังจากของ
อันนี้คือตุ้มโฮม
คือเอาเปรียบกันแถวนี้
เอาตัว
ถ่าย
<laughs>
สุดท้าย
แต่หนาผู้อื่นเลย
ก็สุดท้ายเอาหนามึงเนาะ
อืม
มึงจะนองใส่
จะได้แยกวงคือกันนะบัด
เท
ถ่ายจัดของได้ไหมเฮ็ดคลิปขนาด
กูละเทใส่ถ้วยให้มึงเรียบร้อยแล้ว
อืม
ถ่ายแต่ผู้อื่น
ผู้ชายผู้ชายไปทางนี้แบบนี้เอาไหม
ที่ เนื้อเปื่อยเมื่อของ
กาแฟยี่ห้อยัง
ลาเต้
อันเด้อาเจเป็นคนสั่ง
ลาเต้ลาเต้ลุงสั่ง
ลาเต้กะล่นกะว่ากะล่น
ขล้น
โคลนโคลน
จากอยู่บ่ขล้นนั่น
ถ้าเตะก็เป็นจีเดี๋ยววะ
<laughs>
ค่อยเอาซุปงอมงอม
จักอยู่บ่เราบอกขล้นน่ะ แห้งเอาในคนที่ตก
อันนี้เลย
อยู่ในซักก็ได้
อืม
เจ้าไปเอาอันนี้ให้ใครเลย
อ้าว ลืมแล้วกัน
เสือเด็กน้อยนั่น
ไม่ได้เอาแล้วก็แล้วก็
เขาจะให้หัวเจ้าหน่อย
เอาตามหาไม่เห็น
จะให้คอยคุ้มเจ้ายังอยู่ว่า
อะไร ถ้าเขาก็ยังไม่กินแล้ว
เอาเขายังบ่กินบ่เป็นหยังจ้ะ
ไปกินไปกินอันนั้น
จะให้ใคร
สวัสดี เอฟ ซี ช่อง
เข้ารถที่เจ้าบ่มันบ่มี
อืม
คันบ่มีก็
มาแล้ว
มามา
ว่าง
คอยกินแล้วคอยกินแล้ว
อันนี้
เห็นว่าถ่ายตรงถ่ายกันห้างถ่ายกันที่
อืม
เพราะมันไปกองไอ้นี่ที่หม่องเดียว
เอาหลายๆมุมสิ เอาเอาก็เอามุมนี้แหละ
เอฟซีมันก็จะได้เบิ่งหลายมุม
เออ มีไผแน่วะสิ
โอ้ย
กินผู้เดียวหรอก
อันนี้ก็ถ่ายไปน้ำกันเนาะ
เอาอยู่นี่ละไปใส่
เอา
อยู่นี่แหละ
เขาเบิ่งของผู้นั้นแล้วเขาก็บ่เบิ่งต่ออีกแล้วเนาะ
เอากองมืดอันนี้เอามืด
อืม
มีผู้กินน้ำอยู่บ่
อืม
เขาก็คิดว่าโอ้ถ่ายคือกันนั่นแหละเบิ่งคนเดียวก็พอดอก
เอาก็กินที่เลย
นี่ก็ให้ป้าหนึ่งครับจานลุง
อืม
นั่นเด็กเอา ปลาทูมีแต่แก้วเอา
เอาให้ป้าแก้วสิ
ปลาดาไปใส่แล้ว นี่อยากได้น้ำหลายนี่น้ำเหลืออยู่นี่นั่นเด็ก
อืม
บ่ยังห่วงคนปลาทูอีกอยู่
วางขึ้นมา
เนี่ยเขาก็นั่งเขาแท่นหมองหมองแท่นเก่า
เท นั่งเลยบ่
นั่งโลดลุงเสือนั่งโลดตู้
อืม
เอาคนปะทู
เอาเดี๋ยวดิ
เดี๋ยวเราไปเข้าเฟรม
มาเอ็น
ไปเข้าเฟรมก่อน
ก็ต้องกินน้ำน้ำทะเลเนาะ
น้องมันวะบอกไอ้มองก็ไม่กิน มันแค่ไม่ได้นะ
เราเข้าเฟรมทางนี้เราเข้าเฟรมทางนี้
มีคนอยู่มีคนอยู่ทะเล
เออ
ที่มือไฟนะแม่เพิ่นนี่บ่
โอ้โห เราจะกิน
อืม
ลงทะเลอีกแล้ว
มะม่วงเราจะกินมะม่วงนะ
เออไม่ได้ว่าเผลอแต่มันเข้มนิดหน่อยนึงเอาไปโลดมันหมอ
เออ ที่ได้มันตำทะเลไปแล้วเข้มมันก็ฮู้
ปะแต่ระบบกินเลย
เออ
เรากินเค็มอยู่
ที่พักอ่ะ
ผมมาเยอะคนเยอะ
มาเด้อลูกมา
จะงวดรถ
เสียคันหนึ่ง
ลงดีบ่วะลงดีบ่วะ
บ่เรา เราก็ลงเมื่อหนึ่งสำหรับเรา
ยื้อเอาไว้ค่ะ
เออผู้ละคนกินข้าวผู้เดียวบ่เฮ้ย กินข้าวผู้เดียวบ่เฮ้ย
มาแม่ปุ๊
มาแม่มากินข้าวกับกี่เอ้ยมากินข้าวน้ำมูแม่ มิว
ข้าวเจ้าก็มีเด้อ
มิว
อืมข้าวสุรินทร์บ่
มิว
อืม
มากินข้าว
ข้าวสุรินทร์ตักกินเลยอืม
มันได้
ก๋วยเตี๋ยวมาเร็วมาเร็ว
มันได้ก๋วยเตี๋ยวแล้ว
ไปกินข้าวแล้วไปกินนะ
เฮ้ย
อืม
กินกับมะม่วง อืมอืม
อืม
ของเขา
ของใคร
อันนี้ไม่เอาเลยเหรอ
ของของมะม่วง
อ้าว
อันเดียวเนี่ยนี่ย่างอยู่เจ้าอันนี้นะ
ประดาเด้อ
ขอถ้วยน้อยนะคะ อ่ะเอาไปโลด
ของยาก
ที่โลของกันเอากัน
ประดาเอาละบ่ อ่า
ที่โลกันของอ้อแล้วกันไม่ได้ท่อเมิดนั่นนะ
โอ้บ่ใส่ นี่ดี
เออเอาโลดอ่ะ
ฮะ
ที่เหลือกันเอาอ้อแล้วกันไม่เอา
นั่นแหละ
อืมกันไม่ได้อันกันไม่ได้กินนะนะ
เอาไปประดา
อืม
โอ้น้ำมันเขาบ่เอาดอกเพื่อนเขาจะก็มี
นะอันนี้ปรุง
ยาชีเอาช้อนบ่ยาชี
เอาเถอะ
ช้อนช้อน
ซอสห้องน้
วัด
ช้อนสั่นเอาอยู่บ่
ไว้ของคนขอโทษ เพิ่นบ่ได้กินนี่บ่
เนาะ
เอาเพิ่น
มันบ่กินข้าวได้น่ะ
ร้อยล้านวิวเลยเนี่ย
กินน้ำกันเลย
เดี๋ยวลงมาเข้าห้องน้ำเนาะก็สิขึ้นไปเฮ็ดงานต่อเลยน่ะ
ไม่ได้ตัวร้าน
มันก็เฮามาไว้แล้ว
มันจะโดนตัวลุง
มืด
มันบ่กล้าลงนี่มันคิดอยู่นั่นลงอยู่บ่วะลงอยู่บ่วะ
แต่กาแฟที่ยังเบิ่งได้หมดแต่แบบเตรียมพร้อมมาดีเด้อ
อืม
เสียงมาก
มันก็มาน้ำมันก็มาน้ำถ่วยนะ
อืม
อืม
แมว
นี่ไม่ตะเกียบพร้อมเนาะ
กินก๋วยเตี๋ยว
กาแฟเขาจะก็ใส่ไม้ตะเกียบมาให้แล้ว
หืม รถ นี่นะของนี่กับ
ซื้อร้านไหนก๋วยเตี๋ยว
แก้วบ่ ร้านคุณละข้าม
อืมอืม
อืมบาทกูราคามีตั้งหลายล้าน
ก็เมาเอาแต่เด้อ
นั่น
บ้านน่ะ
ดาต้องกินกับข้าวมันถึงจะอยู่ท้อง
อันนี้เจ้าเคยได้น้ำหลาย
กินอีหยังมันบ่อยู่ท้องเลยนี่
อืมนี่ไงน้ำแกอยากซดน้ำ
อยู่ท้องบ่อยู่ท้อง
อืม
กินแล้วมันอยู่ไส
เอา
กินแล้วจะ
ยาชิ
เจ้าจะหู้ว่ากินแล้วมันอยู่ที่เลอ
ยำมาแม่
เอา
ฮะ
กินแล้วเจ้าก็ขี้อ้อ
ยาชิมาทางนี้ ภาษามาทางนี้
หูแล้วหูแล้ว
แต่ว่าบ่ขี้อ้อก็ดูว่า
หรือว่า
ประดาหมุนมา
มันก็อยู่ในโตกระตนกระ
อ่ะปลาดาหมุนมา
เจ้าแล้วละหยามาเราละ
โตเจ้าฮะล่ะ
มา
เฮาฮะ
เอฟซีมาบ่
หมุนหมุนหมุน หืม
แต่ผมยังโอ้บ่แม่น
อืมมาปลาดาหมุนมา อืม
เด้อผู้ใดน้ำบ่พอน้ำเด้อ เจ้าก็อยากได้
นี่ หันหลังไปกระกอก
เออ
ปลาน้ำสีก็มีเด้อ
ไม่เอาทีนั้นแหละไม่ต้อง
อ้ายชื่นใจ
อืม
อ้าย
ลาตีเป็นถุงหรือเปล่าโอ้เขาจะใส่นมมาไก่บ่
แมน
อืม
เอาถอยไปใส่แอนเอากระบอกให้
เขากาแฟเทเต็มทึ่ง
เดี๋ยวดูของลุงก่อน
คน
เขาผสมนมใส่กับนั่นก่อนครับให้สองสับ
เป็นเป็นอะไรอันนี้มือ
ของลุง
ไป
ผู้ใดเฮ็ด
ก่อน
ป้าแตน
มันจะเอียงไปทางข้างหน่อยจังหน่อย
เอานี่เรื่องกาแฟจะเรื่องอย่างนี้เลย
มันจะน้ำน้ำทะเลโดนหมด
เค็มน้อยๆนึงที่ละมุนว่ะ
พอดีพอดี
ครับเหรอ
พอดีพอดี
มื้อเที่ยงอยู่ที่บ่าย
มีผ้าจะกิน
เฮ็ดแบบนี้แหละมันจะบ่
สอง
เอามาดู
เปลือง
มันเป็นอะไร
ไปสองโมงครึ่งนะคะทุกคน
แค่ไม่ได้นะ
ขายมันจะบ่เปลือง
เค็มอยู่หน่อยนึง
อันน้ำมันต์บ่
น้ำมนต์
มันเป็น
เอาเอาไปด้วย
น้ำดอกกิน
โอ้ยผักขะหยาหลายหลายจังก็บ่เก็บมามื้อนี้นะ
เอาไปจะไปเก็บให้
ไป
คนหลอกกระไรเหรอ
มันขัดคำเข่าเจ้าอยู่บ่
หืม
ไป
เก็บให้
โอ้ยจะกินหน่อยจังดี
อืม
เอาคนสิถ่ากันครับ
คนหลอกกระไรเหรอ
อืมผักขะหยา
มันได้น้ำท่วมแล้ว
ผักกะยาผักกะยา
มื้อนั้นเมื่อวานมาว่าไปปิดวาล์วน้ำตัวเว้ยผักขะหยายอดเต็มบัดนี้
มามา
น้ำท่วมมันตายไป
ไป
หนอก แล้วปลูกอยู่ห่างห้อง
สายหมดขึ้น กินนะแม่ยาจีนะแม่ หมดนะแม่ มักมาแม่นบอกกินหมดนะ โตกินหมด โอ้ย คนมากกันไม่กินข้าวรถมันเลย กินกระดอ เอาก่อนปอนหน่อยเขาเห็นในมือ
โอ้ย
บอตัวดำเหรียญไหม
อืม
ก็เห็นอยู่ข้างหลัง
เอามาหรือบ่
ครับแล้วบ่เห็นละ
อ๋อสิบสองปอนด์ตัวนี้ตัวแปดปอนด์